คึดฮอดข่อยบ่ เอาตำบักหุ่งแน่
ไปไสมา
ข่อยบ่ได้ไปไสข่อยก็อยู่ข้างๆเจ้านี่ล่ะ
มาหาข่อยซะ
นั่นล่ะมาแล้วนี่มาแล้วเอาตำบักหุ่งเผ็ดๆน้ำลายไหลแล้วนี่เอาเผ็ดๆเด้อ
มา
บักพริกนี่หยิบเองเลยทุกคน อ่ะพอ บ่ใส่ชูรสบ่ใส่ชูรสเกือบแล้วเกือบแล้วเนี่ย กระเทียมกระเทียมอ่ะโอ้ยกระเทียมมันรู้ตน <laughs> ชูรสติดไปซอสแต่บ่เป็นหยังกินได้อยู่ซ้ำนี่ โอ้ยสูแจวแล้วมันเป็นแต่แซ่บแท้
โทรไปถามก่อนว่ามัน
นี่ตำบักหุ่งมันต้องมีมะกอกสิเออแซ่บจังสิ มะนาวลงไปมาน้ำปลาบ่ต้องหลายเด้อ เผ็ดจาง พอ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 โอเค ตำยั่วๆแล้วบ่ได้ไล่ยังมาเฮ็ดคลิปเออเบิ่งเส้นมะคุ่งก็ต้องได้มารอขูดอีกทุกคน
แซ่บบ่
แมน กับได้แล้วนี่ โอ้ยเป็นตาแซ่บใจเบิ่งโอ้ยเบิ่งหนาสวยก็ <laughs> ฟิลเตอร์แล้ว โอ้ยแม่ตำบักหุ่งแม่ทุกคน น้ำลายเหย พี่ แซ่บยาย บ่ได้นั่งเลยทุกคนยืน โอ้ย แซ่บ แซ่บอีหลี
ข่อยขอเวลานอกนั่งเด้อข่อยยืนแต่6 โมงเช้าโอ้ยแต่ตี 5 ครึ่งเช้าเยอะนี่
คนรวยมันเป็นจังซั่นล่ะยาย
โอ้ยยืนยืน
คนรวยเขาบ่นั่งกันดอกยาย
คือแน่
เขายืน เพิ่นขายของดีเพิ่นสิบอกว่าเพิ่นขายของดี ดาวเลี้ยว สาวเลี้ยว
ตายื่นไหม
มันแซ่บอัน มันแซ่บย้อนอันผงชูรสติดปลายซ้อนเจ้าละยาย แม่นนี่ แซ่บดีเหมือนมันพอดีขนาด
ก็สิแซ่บแซ่บอย่างนี้
รู้จัก Ongying23 บอสนอ
โอ้
แสดงว่าบ่ดัง บ่ดังปานใดเนาะ
TikTok Ongying23
อ๋อเดี๋ยวก่อนขอไปเบิ่งกันท่าน
นานได้ผู้ติดตามแล้ว
แท็กบ่
เออซื้อซ่องซื้อซ่องเออติดตามเนี่ยโอ้ยมันได้เพิ่มจะคนเนี่ยก็ยังดี ในนี่กับผู้ใดเบิ่งฝากกดติดตามให้เด้อ
แรงวันผู้ติดตามจะหลายเนี่ย
บ่หลาย
หลายเลย
บ่ไปใส่บ่มาใส่ติดตามให้เนี่ย แซ่บ แซ่บอีหลียายตำบักหุ่งแซ่บอีหลี เส้นมันก็แซ่บ
เอา
ร้านอยู่ซอย
เขาได้ถึงปังทั้ง
เอา
ร้านอยู่ซอย19
ที่นี่มีอันนึง
เออ หาว่าแซ่บๆไม่ได้กินอีก
กูกินเขาพอดีเลยกูมานี่มา
ไม่เชื่อหรอก
โอ้ยแซ่บ
เอาอันหมู่บ้านไปกินใส่ไปกินก็ได้
จริงๆจริงๆสีมันเข้มอยู่แต่ว่า มีการใส่ฟิลเตอร์
นี่จะพาหลานไปเดินงานกาชาด
อืม
เมื่อวานทองแตก1 สลึง สอยดาว ไม่ใช่ตักไข่
เอ้ย
ใน TikTok
สวนลุมแม่นบ่
มันยอดวิวไม่เยอะนะ คนถูกใจมันแค่100 กว่าคนเองไอคนที่มันได้เมื่อวานอ่ะมันเพิ่งเอามาลง เออ
อ๋อลง TikTok ในงานสวนลุมเหรอ
เนียน
แล้วจะได้เหรอ
เมื่อวานมีจักรยานแตกแล้วก็ทอง1 สลึงแตกวันนี้แหละน้องหมีจะรถเบนซ์แตก
โอ้ไป เอาไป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 เอาเรือได้รถเบนซ์น้องเขาปะ
งานสื่อของ
แล้วก็จะไปเดินซื้อดูเสื้อผ้าลดราคา
อืม
ปีนี้ของเยอะขึ้น
ก็คือโปรโมทให้เขาว่างั้นเถอะ
น่าจะ
โปรโมทงาน
มีรถเบนซ์มีอะไรด้วยนะ ปีที่แล้ว บอกนั่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลยนะ
จะหิวข้าวเลยแม่นบ่ บอก
ฮะ
จะหิวข้าวเลยแม่นบ่
ขอยบ่ได้หิวแต่ข่อยอยาก มันคือกันบ่ อยากกับหิวมันคือกันบ่บ่คือเด้
เฮียคะ
จังว่าแล้วโอ้ยลำบากแฮงทุกคน คลิปก็อยากได้
อืม โอ้ยเฮียคะโอ้ย
บ่ได้ดอกบ่ได้พอละซ้ำนี่ล่ะ